สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ครูออก็จะมาสอนในรายวิชาสุขศึกษานะคะ เดี๋ยวครูออจะให้เด็กๆนะคะ เตรียมหนังสือสุขศึกษาขึ้นมาค่ะ
ค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆนะคะ หยิบหนังสือขึ้นมาแล้วเปิดไปหน้าที่สามค่ะ หน้าที่สามนะคะ เราก็จะมาเรียนระบบของร่างกายนะคะ ระบบที่เราจะเรียนก็คือระบบย่อยอาหารนะคะ เรามาดูหน้าที่และความสำคัญของระบบย่อยอาหารกันดีกว่าค่ะ ระบบย่อยอาหารนะคะ จะทำหน้าที่ย่อยอาหารนะคะ ให้เป็นสารอาหารขนาดเล็ก แล้วจะถูกดูดซึมเข้าสู่ระบบไหลเวียนเลือด เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นพลังงานที่ร่างกายของเรานะคะจะนำไปใช้นะคะค่ะนักเรียนเรามาดูอวัยวะในระบบย่อยอาหารนะคะ อวัยวะแรกนะคะก็คือฟันนะคะ ฟันของเรานะคะจะทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลงนะคะ สองก็คือกระเพาะอาหารนะคะทำหน้าที่นะคะ ผลิตน้ำย่อยออกมาย่อยอาหารให้มีขนาดเล็กลงนะคะ สามก็คือตับนะคะ ตับของเราจะผลิตน้ำดีทำหน้าที่เป็นน้ำย่อยอาหารจำพวกไขมันค่ะ และสุดท้ายนะคะ ลำไส้เล็กนะคะ เป็นอวัยวะสุดท้ายนะคะ ในการย่อยอาหารนะคะ จะทำหน้าที่ย่อยอาหารทุกประเภท ซึ่งอาหารที่ถูกย่อยแล้วจะถูกดูดซึมผ่านผนังลำไส้เล็กนะคะ เข้าสู่กระแสเลือดค่ะค่ะนักเรียนเปิดหนังสือต่อไปหน้าที่ห้านะคะ เรามาดูการทำงานของระบบย่อยอาหารนะคะ เมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปนะคะ ปากและฟันของเรานะคะ จะทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหาร โดยจะมีต่อมน้ำลายขับน้ำลายออกมาย่อยอาหารประเภทแป้งนะคะ เมื่อเราบดเคี้ยวอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารจะถูกส่งผ่านหลอดอาหารนะคะ มาที่กระเพาะอาหารนะคะ กระเพาะอาหารของเราทำหน้าที่นะคะ ขับน้ำย่อยออกมาย่อยอาหาร ส่วนใหญ่อาหารจะถูกย่อยที่กระเพาะอาหารค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะส่งอาหารมาที่ลำไส้เล็กนะคะ ลำไส้เล็กของเราก็จะได้รับน้ำดีจากตับแล้วก็น้ำย่อยจากตับอ่อนนะคะ และน้ำย่อยจากลำไส้เล็กด้วยนะคะ เพื่อจะย่อยอาหารทุกชนิดนะคะ ย่อยอาหารทุกชนิดให้เล็กที่สุดจนสามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดไปเลี้ยงร่างกายได้ค่ะ ค่ะต่อมาเปิดไปหน้าที่หกนะคะ เรามาดูวิธีดูแลระบบย่อยอาหารนะคะ หนึ่งเลยนะคะ เราดูแลรักษาฟันให้แข็งแรง สอง เคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนนะคะ สาม ก็คือ กินอาหารให้ตรงเวลาและครบสามมื้อนะคะ สี่ ก็คือควรกินอาหารที่สุกสะอาด ไม่ควรกินอาหารที่มีรสจัดจนเกินไปนะคะ สุดท้ายนะคะก็คือควรดื่มน้ำที่สะอาดในปริมาณที่เพียงพอกับความต้องการของร่างกายของเรานั่นเองค่ะ การบ้านนะคะ ครูอจะให้นักเรียนนะคะทำหน้าที่ แปด ค่ะ ลองทำนะคะหน้าที่ แปด นะคะ ข้อที่สาม และข้อที่สี่นะคะ เดี๋ยวครูอจะมาเฉลยใน ชั่วโมงต่อไปนะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ
ระบบย่อยอาหาร ร่างกายของเราประกอบด้วยอวัยวะต่างๆ ทั้งภายนอก และภายใน โดยอวัยวะต่างๆจะทำงานสัมพันธ์กันอย่างเป็นระบบ ระบบอวัยวะภายในร่างกายมีหลายระบบ ระบบลำเลียงเลือด ระบบหายใจ ระบบขับถ่าย และระบบย่อยอาหาร โดยระบบที่ทำหน้าที่ดูดซึมสารอาหารไปเลี้ยงระบบอื่นนั้นคือระบบย่อยอาหาร เมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไป ระบบการย่อยจะทำหน้าที่ย่อยและดูดซึมสารอาหารเพื่อให้ได้สารอาหารที่มีขนาดเล็กจนสามารถลำเลียงไปเลี้ยงร่างกาย ปากเป็นอวัยวะส่วนแรกของระบบการย่อย ภายในปากจะมีฟันช่วยบดเคี้ยวอาหารให้อาหารมีขนาดเล็กลง ต่อมน้ำลาย จะผลิตน้ำลายเพื่อคลุกเคล้าอาหาร และลำเลียงอาหาร เคลื่อนที่สู่กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารเปรียบเสมือนเครื่องปั่น จะช่วยย่อยอาหารที่ถูกส่งมาจากปาก น้ำย่อยจะถูกผลิตลงสู่กระเพาะอาหาร น้ำย่อยจะย่อยอาหารให้มีขนาดเล็กลง อาหารที่ถูกย่อยจากกระเพาะอาหาร จะผ่านลงสู่ลำไส้เล็ก การย่อยในลำไส้เล็กจะทำให้อาหารกลายเป็นสารอาหารขนาดเล็ก จนสามารถซึมผ่านเข้าสู่หลอดเลือดและลำเลียงไปกับเลือด เพื่อเลี้ยงระบบอวัยวะอื่นๆในร่างกาย และทำให้ร่างกายแข็งแรง ในลำไส้ใหญ่จะดูดซึมน้ำและเกลือแร่นำไปใช้ในร่างกาย ในลำไส้ใหญ่นั้นจะไม่เกิดกระบวนการย่อยอาหาร แต่เป็นทางผ่านของกากอาหารที่เหลือจากการย่อย โดยจะถูกขับออกตามทวารหนักต่อไป ดังนั้นเราควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบห้าหมู่ เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์ และทำให้ร่างกายแข็งแรง
ค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ เราก็เรียนเนื้อหาจบแล้วนะคะ อย่าลืมทำการบ้านส่งครูออด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะในชั่วโมงต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ